มาต่อกันแล้วเนาะสำหรับ ข้อหลังจากนี้เนาะข้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด ไปข้อที่ แปดสิบ กว่าๆนี่แหละจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ พืชนั่นเองอ่ะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของพืชดอกนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับจะบอกเลยว่าออกสอบเยอะมากเรื่องพืชเนี่ยพืชดอกเนี่ยครับออกสอบเยอะมากเนาะ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับข้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด เนื้อเยื่อข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการทำให้โครงสร้างของรากมีเส้นวงเพิ่มขึ้นในการเจริญเติบโตทุติยภูมินะครับอ่าเขาบอกว่าการเจริญเติบโตทุติยภูมิใช่ไหมตัวของนี่นะครับ อ่ะ ระยะการเจริญเติบโตทุติยภูมิเนี่ยก็คือชื่อ secondary growth ใช่ไหมตรงนี้นะครับตัวมันจะมีการเจริญเติบโตสองอันนะครับก็คือ primary นะครับ primary growth กับ secondary growth สำหรับตัวของ secondary growth เนี่ยจะเป็นการที่ทำให้พืชนะครับมีการขยายออกด้านข้างนั่นเองหรือว่าพืชนี่อ้วนขึ้นเนาะเราเห็นว่าพืชพืชพืชที่มันแบบดูแบบ ลำต้นมันแบบใหญ่มากอ้วนมากแบบนี้พวกนี้ครับจะมี secondary growth จะเป็นส่วนมากเลยเนาะซึ่งตรงนี้นะครับจะพบในรากและก็ลำต้นนั่นเอง อืม สำหรับ secondary growth เนี่ย จะพบในพืชใบเลี้ยงคู่เท่านั้นนะครับใบเลี้ยงคู่เท่านั้น สำหรับใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับจะพบได้น้อยมากเนาะจะมีแค่ บางชนิดแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรบ้างนะครับอันนี้เข้าไปหาเองเนาะอ่ะสำหรับอันนี้คือ secondary growth จบไปแล้วเนาะสำหรับ primary อันนี้ไม่ได้เขียนมา สำหรับ primary นะครับ primary เนี่ยจะเป็นการเจริญเติบโตของพืช ดอกที่เป็นแบบปกติทั่วไปเลยเนาะ ซึ่งการเจริญเติบโตแบบ primary primary เนี่ยจะเป็นตัวที่มันยังไงครับ จะเป็นตัวที่ทำให้พืชนะครับมีการเจริญเติบโตสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรากนะครับหรือลำต้นที่มันแบบสูงขึ้นนะครับทำให้มันสูงขึ้นพวกนี้นะจะเป็นการเจริญเติบโตแบบ primary เองซึ่ง primary นะครับจะพบในพืชดอกทุกชนิดนั่นเองเนาะเรามาดูกันข้อไหนมีเกี่ยวข้องนะครับแคมเบียนเนี่ยครับแคมเบียนเนี่ยพบได้นะครับแคมเบียนเนี่ย จะเดินจะเดินไปเป็นอะไรครับจะเดินไปเป็น vascular cambium อะไรพวกนี้นะครับ อ่าแคมเบียนจะเดินไปเป็นไซเลมโฟเอมซึ่งจะเป็น secondary ตรงนี้ครับถูกต้องเนาะอ่า secondary mesoderm mesoderm นะครับตรงนี้นี่นะครับ กับ lateral mesoderm ตรงนี้ครับคืออันเดียวกันเลยเนาะ อ่ะมีคำว่า secondary แสดงว่าจะต้องมีการเจริญเติบโตขั้นที่สองดังนั้นแล้วครับอันนี้ก็คือถูกต้องส่วนอันที่สามเนี่ย apical root meristem apical root นะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่ารากนะครับพวกรากพวก ลำต้นที่มันทำให้สูงขึ้นนะครับจะเป็นการเจริญเติบโตแบบ primary เองซึ่งตอบข้อ งองูนั่นเองเนาะ apical root ก็คือรากเนี่ยครับมันสูงขึ้นนั่นเองเนาะ ข้อที่เจ็ดสิบสองข้อนี้นะครับเกี่ยวข้องกับการย้อมจุดสีฟาฟานินอ่ามาดูกันผนังเซลล์ของ ผนังเซลล์ของเซลล์เอ้ยผนังเซลล์ของเซลล์เออใช่ ในข้อใดไม่ติดสีซาฟานินหากย้อมเวลาที่เหมาะสม ตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรครับ เกี่ยวข้องกับเซลล์นะครับที่มันตายแล้วกับเซลล์ที่มันยังมีชีวิตอยู่นะครับ เวลาที่เราจะสังเกตลักษณะของเยื่อเอ่อผนังเซลล์ของพืชใช่ไหม อ่ะตรงนี้นะครับตัวของผนังเซลล์ของพืชนะครับ มันจะประกอบไปด้วยหลายอย่างมากนะครับมันจะประกอบไปด้วยหลายอย่างนะครับ แต่เวลาที่เขาดูนะครับ สีซาฟานินเนี่ย หมายความว่าตัวตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะต้อง สังเกตกับเซลล์ที่มันตายแล้วนั่นเองอ่ะซึ่งพอเราเราสังเกตพืชเนี่ย พวกเอ่อผนังเซลล์ของพืชเนี่ยครับ เวลาที่เราเห็นเนี่ยแสดงว่าตัวตรงนะครับเป็น ที่เราย้อมด้วยสีซาฟานินเนี่ยแสดงว่าเราเห็นเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนั่นเองอ่ะมาดูกันว่าสำหรับตัวไหนนะครับเป็นเซลล์ที่ตายแล้ว เนาะ อ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ สำหรับเซลล์ที่ตายแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นผนังเซลล์ของพืชใช่ไหมผนังผนังเซลล์ของพืชนะครับจะประกอบไปด้วยสี่เซลล์นั่นเองเขาเขาเรียกว่าสี่เซลล์เขาเรียกว่าสี่ส่วนสี่องค์ประกอบ อ่ะสี่องค์ประกอบนะครับ เรามาดูกัน อย่างแรกคือ vessel member tracheid fiber กับ collenchyma นะครับ collenchyma เป็นตัวหนึ่งเนาะอ่ะ สำหรับ vessel นะครับ tracheid แล้วก็ fiber พวกนี้นะครับเป็นเซลล์ที่ไม่มีชีวิตแล้วนั่นเอง ซึ่งกลุ่มตรงนี้นะครับจะพบในท่อลำเลียงน้ำใช่ไหม ตรงนี้อยู่ในท่อลำเลียงน้ำ อ่ะ ส่วนคอเรนไคมาคอเรนไคมาพวกคอเรน พวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เป็นเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่ายอมไม่ติดสี ไม่ติดสีแสดงว่าจะต้องมีชีวิตอยู่ เพราะถ้าติดสีแสดงว่าตายแล้ว ไม่ติดสีแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่เอง ตอบคอเรนไคมา ข้อที่ เจ็ดสิบสามในเซลล์ใดที่เกี่ยวข้องกับการให้ความแข็งแรงของพืชน้อยที่สุด ตรงนี้นะครับเกี่ยวข้องกับ ผนังเซลล์แล้วนะครับ ว่าองค์ประกอบมันเป็นยังไงเนาะสำหรับโครงสร้างครับที่จำไว้เลยครับว่าโครงสร้างที่ให้ความแข็งแรงกับพืชน้อยที่สุดคือพาเรนไคมานั่นเอง พาเรนไคมานะครับจะให้ความแข็งแรงน้อยที่สุด เพราะว่าตัวตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่หลักๆเกี่ยวข้องกับพวกการสังเคราะห์แสงอะไรพวกนี้เนี่ยครับจะเกี่ยวกับ พาเรนไคมาเองเนาะ เจ็ดสิบสี่ โครงสร้างใดพบคอร์เทกซ์ คอร์เทกซ์คืออะไร คอร์เทกซ์คือส่วนที่เป็นส่วนตรงกลางใช่ไหมผู้ที่เป็นว่างๆเนี่ย ตรงนี้นะครับจะพบในลำต้นเอง ซึ่งคอร์เทกซ์จะพบได้ที่รากใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมครับ พบได้ที่รากใบเลี้ยงคู่ พวกลำต้นพืช นะครับ พวกลำต้นลำหรือลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แสดงว่าพบได้ทั้งใบเลี้ยงคู่และใบ อ๋อ พบได้แค่ใบเลี้ยงคู่เท่านั้น พบได้ทั้งรากและก็ลำต้นของใบเลี้ยงคู่นั่นเองเนาะ อ่ะ รากและลำต้น ซึ่งตรงข้อนี้เนี่ยมีลำต้นนะครับ แต่ไม่มีรากก็คือตอบตอบลำต้น ถ้ามีรากก็คือการได้สองอัน เจ็ดสิบห้า ในพืช ในพืชดอก ข้อใดไม่พบเนื้อเยื่อท่อลำเลียงอาหาร เมื่อกี้เนี่ย ข้างบนนี่นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ที่เขาตอบว่า อะไรนะ ไม่ยอมติดสีซาฟาเนนอันนี้เป็นท่อลำเลียงน้ำใช่ไหม อันนี้เป็นท่อลำเลียงอาหาร อ่ะ ท่อลำเลียงอาหารนะครับ จะประกอบไปด้วย สี่อันเหมือนกันเนาะ ซึ่งท่อลำเลียงอาหารจะต่างจาก ท่อลำเลียงน้ำ เพราะว่าท่อลำเลียงอาหารเนี่ย ท่อลำเลียงอาหารเนี่ย จะจะเป็นกลุ่มพวกที่มีชีวิตซะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมาเลยครับว่าท่อลำเลียงอาหารนะครับ จะมีสี่ส่วนนะครับ ดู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 ตรงนี้เนาะ อ่ะ sieve tube sieve tube sieve tube นะครับ Companion Phloem Parenchyma Fiber เมื่อกี้เราจำจำมาแล้วใช่ไหมครับว่า กลุ่มของ Parenchyma เนี่ยมีชีวิต Companion Companion คือ Parenchyma มีชีวิต Companion ไม่มีชีวิต Fiber ไม่มีชีวิตใช่ไหม sieve tube ก็ไม่มีชีวิต อ่ะตัวตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แสดงว่าที่ไม่พบในเนื้อเยื่อท่อลำเลียงอาหารเนี่ย มีอยู่สี่ส่วนนี้ แต่ vessel ไม่มีใช่ไหม vessel ไม่มีคือตอบข้อสาม เจ็ดสิบหก ข้อใดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก ปฏิกิริยาแสง light reaction ตรงนี้ครับเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหม อืม จริงๆ ตอนประถมนี้เขาจะสอน light reaction กับ dark reaction ซึ่งพอในมัธยมเนี่ย dark reaction เขาจะเปลี่ยนเป็น สิ่งที่เรียกว่า อะไรวะ วัฏจักรเคลวินใช่ไหม Calvin cycle สักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งปฏิกิริยาใช้แสงนะครับ ตัวหลักๆเลยนะครับที่ได้ออกมาก็คือ เอ ที พี เอ็น เอ ดี พี เอช แล้วก็ออกซิเจนนั่นเอง ตอบอันนี้นะครับ ที่ได้ออกมา อ่ะ พอใช้ออกซิเจนปุ๊บ มันจะไปตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์หรือหรือว่า Calvin cycle เนี่ย เขาจะใช้สองส่วนนี้นะครับ ก็คือ เอ ที พี กับ เอ็น เอ ดี พี เอช เนี่ย เอาไป ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ต่อ เนาะ อันนี้คือ Calvin cycle ไม่เขียนเขียนไม่ถูกนะ เจ็ดสิบเจ็ด พืชจากสถานการณ์ใดมีอัตราการสังเคราะห์แสงสูงที่สุด เวลาที่เราเจอข้อผันนี้นี่นะครับ เราจะต้องดูพืชด้วยนะครับว่าเป็นพืชกลุ่ม ซี สาม ซี สี่ พืชเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่ สี่กลุ่มนะครับ กับพืชแคม มันจะมี สี่ สี่ ซี สาม ซี สี่ พืชแคมนะครับ อ่ะ ตัวที่สังเคราะห์แสงมากที่สุด น่าจะเป็น ซี สาม ซี สี่ นี่แหละ อ่ะ ซึ่ง ซี สี่ นะครับ จะพบในพวกอ้อย พวกข้าวโพดนะครับ พวกนี้เนี่ยจะมีอัตราการสังเคราะห์แสง ซึ่งข้อที่มันตรงที่สุดก็คือข้อกอไก่เขาบอกว่าอ้อยในวันที่แดดจ้า ทำไมถึง ซี สี่ เนี่ยครับ มีอัตราการสังเคราะห์สูงกว่า ซี สาม หรือพืชแคม เพราะว่าตัว ซี สี่ นะครับ จะมีค่าความอิ่มแสงนะครับ ที่มากกว่านั่นเอง สมมติว่า ซี สาม นะครับ ซี สาม เนาะ ที่ความถี่แสง ประมาณ สองร้อย เนาะ อิ่มที่ สองร้อย แต่ ซี สี่ เนี่ยอิ่มที่ สี่ร้อย แบบนี้ แสดงว่ามันสามารถที่จะเก็บแสงมาแล้วก็ใช้ในการสังเคราะห์แสงได้มากกว่า ซี สาม กับพวกแคม พวกแคมนะครับ เป็นพืชพืชไหนครับ เป็นพืชพวกตะบองเพชรอะไรพวกเนี้ยจะเป็นพืชแคมนะครับ อืม ซึ่งพวกนี้นะครับจะเปลี่ยนใบนะครับให้กลายเป็นหนามใช่ไหม อ่ะ ให้กลายเป็นหนามเพื่อที่จะลดอัตราการสังเคราะห์แสงนั่นเอง ส่วน ซี สาม นะครับจะเป็นพืชปกติเลยทั่วไปนะครับ ทั่วไปเลยเนาะที่มันไม่ได้ทนลงทนร้อนอะไร สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ พวกพืชเขาพวก เอ่อ พวกทุเรียนทุเรียน พวกลำไย ลำหงกระป๋องอะไรพวกต่างๆจะเป็น ซี สาม หมดเลย ข้อนี้ก็ตอบนี้ เฟิร์น ซี สาม ใช่ไหม อยู่ในเรือนกระจก แสดงว่ามีการควบคุมอุณหภูมิได้นั่นเอง ต้นมะม่วงปึ๊บ เกิดสุริยุปราคา ต้นมะม่วง ซี สาม เกิดสุริยุปราคา อ่า แสดงว่าไม่มีแสง ต้นสัก ต้นสัก ในวันที่แดดร้อน แดดร้อน อาจจะแบบว่าตอบข้อ สี่ ก็ได้เนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย อุณหภูมินะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกันแหละ แต่ แต่ถ้าเวลาที่เราพูดถึงอัตราการสังเคราะห์แสง หลักๆแล้วเนี่ยครับ เราจะมาพูด เรื่องของความเข้มแสง นะครับ ความเข้มแสงกับความชื้น ความเข้มแสงกับความชื้นเนาะ จะเป็นตัวหลักๆที่ทำให้เกิดการสังเคราะห์แสงเอง ถ้าความชื้นน้อย ความชื้นน้อย ก็จะเกิดการสังเคราะห์แสงมาก ถ้าความชื้นมาก อัตราการสังเคราะห์แสงก็จะน้อย ถ้าความเข้มแสงมาก ก็จะเกิดการสังเคราะห์แสงมากนั่นเอง แต่อุณหภูมิก็มีส่วนเนาะ เพราะอุณหภูมิเนี่ยจะมาพร้อมกับความชื้นใช่ไหม ประมาณนั้น เจ็ดสิบแปด สารการสังเคราะห์แสงแล้ว ข้อนี้ ตอบว่าพืชชนชั้นสูงนำแสงที่ตารับได้ visible light นำใช้ในการสังเคราะห์แสง อันนี้ถูกต้องนะครับ เพราะว่า visible light นะครับ ตรงตรงนี้นะครับ จะเป็นคลื่น คลื่นใช่ไหมครับ แสงนี้จัดว่าเป็นคลื่นประเภทหนึ่งใช่ไหม อ่ะ ซึ่งจะมีหลายสี มีความถี่ตั้งแต่ ไปถึงปุ๊บ ซึ่งช่วงที่มันจะมีช่วงความถี่ ช่วงที่พืชเนี่ยสามารถที่จะ เอาแล้วก็เอามาใช้สังเคราะห์แสงได้เยอะ เราจะเห็นเลยว่าพืชส่วนใหญ่เนี่ยครับ ที่เราเห็นเนี่ยจะมีสีเขียว เป็นเพราะว่าพืชนะครับ พืชเนี่ย จะมีการดูดซับแสงพวกนั้นอะ พวกสีเขียวเนี่ยนะครับ ได้น้อย มันก็เลยปล่อยออกมา พอปล่อยออกมาปุ๊บเราก็เห็นเป็นพืชแบบเป็นสีเขียว เราก็คิดว่ามันชอบสีเขียว แต่จริงๆแล้วมันไม่ชอบ มันก็เลยปล่อยออกมา อ่า นี่คือประมาณนั้นเนาะ ส่วนข้อหนึ่งนะครับ ช่วงความยาวคลื่นที่ใช้ในการสังเคราะห์แตกต่างกันในแต่ละฤดูกาล อันนี้ผิดนะครับ เพราะว่าคำว่า visible light นะ ความยาวคลื่นเนี่ย ความยาวคลื่นของแสงเนี่ยนะครับ แต่ละฤดูกาลไม่ว่าฤดูกาลไหนก็ตามเนี่ย แสงนะครับ มันก็มาจากดวงอาทิตย์เหมือนกันใช่ไหม มาจากดวงอาทิตย์มันก็เป็น visible light ในทุกๆฤดู มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรอก ว่าไอแสงเนี่ยมาจากดาวอื่นนะที่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์แล้วมันเปลี่ยนค่าความแสง เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องผ่านอะไรครับ ต้องผ่านชั้นบรรยากาศโลกแล้วก็เป็นสเปกตรัมใช่ไหม ข้อที่สาม พืชไร้ดอกใช้แสงเพื่อสังเคราะห์แสงในช่วงความยาวคลื่นที่แคบกว่าพืชดอก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะสำหรับอัตราการสังเคราะห์แสงเนี่ย พืชดอกเนี่ยมันจะมากกว่า มันจะมากกว่าเพราะว่าพืชดอกเนี่ยครับจะมีการสังเคราะห์แสงที่แบบเยอะกว่า พืชไร้ดอกนั่นเอง อืม ข้อที่สี่ พืชที่ใช้แสงสีน้ำเงินสำหรับการสังเคราะห์แสงได้ดีกว่าแสงสีแดงเพราะแสงสีน้ำเงินมีคลื่นความยาวมากกว่า ตรงนี้ครับ แสงสีน้ำเงินเนาะได้ดีกว่าแสงสีแดง อันนี้ถูกต้องแล้ว เพราะว่าแสงสีน้ำเงินครับมีคลื่นความยาวที่ต่ำกว่าหรือมากกว่าจำไม่ได้ อืม แต่มันสามารถดูดซึมได้ แต่ความยาวสีน้ำเงินนี่นะครับ มีคลื่นที่น้อยกว่านั่นเอง ไม่ใช่มากกว่าเนาะ ยิ่งน้อยนะครับ พืชจะดูดซึม เอา ไม่ใช่ดูดซึมอ่ะ จะซึม เออ เขาเรียกว่าอะไร จะเก็บมา เออ เอาก็ได้เอา จะเก็บมาสังเคราะห์ได้มากกว่าเอง ยิ่งคลื่นน้อย แสงก็จะมาก โอเคไหม เจ็ดสิบเก้า ข้อใดถูกต้องกับการสร้างน้ำตาลของพืช การสร้างน้ำตาลของพืชก็เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์แสงอยู่แล้วเนาะ การสังเคราะห์แสงกับ Calvin Cycle ตรงนี้นะครับตอบข้อสาม เพราะว่าน้ำตาลที่ได้จากการสังเคราะห์แสงถูกไปเป็นแป้งในคลอโรพลาสต์ อ่า ตรงนี้ถูกต้องนะครับ เวลาที่มันเกิด Calvin Cycle ขึ้นมาปุ๊บ ตึง ตึงคาร์บอนไดออกไซด์ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ผลผลิตที่มันออกได้ก็คือได้เป็นน้ำตาลออกมาใช่ไหมครับ ซึ่งน้ำตาลตรงนั้นน่ะจะนำไปเก็บในรูปแบบของแป้งที่อยู่ตามคลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์มีหน้าที่อะไรครับ มีหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงใช่ไหม คลอโรพลาสต์นี่เป็นเยื่อหุ้มกี่ชั้น สองชั้นใช่ไหม คลอโรพลาสต์ไมโทคอนเดรีย เกี่ยวกับการสร้างพลังงานหมดเลยเนาะ อืม พวกนี้จะมีเยื่อหุ้มสองชั้น ซึ่งข้อแรกเนี่ยกลูโคสเป็นผลหลักในสโตรมา ตรงนี้ไม่ใช่เนาะ ตรงนี้ไม่ใช่ น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยยิ่งผิดเข้าไปเลยเนาะ เพราะว่าตัวที่เป็นก็คือเป็นกลูโคสใช่ไหม จริงๆแล้วน้ำตาลตัวแรกที่เกิดก็คือ ที ทรี พี นั่นเอง อ่ะ ไม่รู้คืออะไร ลืมแล้ว น้ำตาลที่มีคาร์บอนไดออกไซด์ห้าอะตอมมีคุณผลิต อ่ะ มันเกิดกลูโคสแสดงว่ามันจะต้องเป็นน้ำตาลหกอะตอม เวสโตมา ไปดีกว่า ข้อที่แปดสิบ ข้อสุดท้ายของ part นี้เนาะ หากย้ายต้นโกศลโกศลพันธุ์ใบส้มที่ปลูกกลางแจ้งมาปลูกในที่ร่มเปรียบเทียบข้อใดถูกต้องปรึ๊บ ข้อใดถูกต้อง อืม มาดู ข้อนี้นะครับ เขาวัดความรู้เรื่องของรงควัตถุที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงนั่นเอง อืม รงควัตถุนะครับ รงควัตถุเนี่ยจะเป็นกลุ่ม อ่ะ อันนี้เขาออกสองอันก็คือคลอโรฟิลกับแคทีนอยด์ แน่นอนว่าพืชกลางแจ้งเนี่ยคลอโรฟิล คลอโรฟิลเนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่อยู่ตรงไหนเนี่ยคลอโรฟิลมันก็จะเท่าเดิมเนาะ คลอโรฟิลมันจะเท่าเดิม มันไม่ได้สูงกว่าหรือมันน้อยกว่า เนาะแต่อยู่ในร่มเนี่ยคลอโรฟิลจะสูง อืม ส่วนความเข้มของแคทีนอยด์แคทีนอยด์เนี่ยครับมีหน้าที่ในการป้องกัน ยู วี นั่นเอง ซึ่งยิ่งเราไปอยู่ที่ที่มันมีแดดเยอะแคทีนอยด์ก็ต้องมาก อันนี้ถูกต้องแล้ว ส่วนยิ่งอยู่ในที่ร่มแคทีนอยด์ก็น้อย อันนี้ก็ถูกต้องแล้วเนาะ ความหนาของใบ ยิ่งอยู่ที่ กลางแจ้งที่ร้อนๆเนี่ยใบก็ต้องหนากว่าใช่ไหมเออผิดเนาะ ขนาดของใบ ขนาดของใบกลางแจ้ง ใบเนี่ยต้องมากกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่ทำให้ตัวมันร้อนเอามาปกปิดได้มากกว่า เนาะ มันก็เอา ความเข้มแสงด้วยเลยมันก็ต้องแผ่ขยายใบก็ต้องมากกว่า อันนี้ผิดเหมือนกัน เพราะพอบอกเท่ากัน โอเค จบสำหรับข้อที่แปดสิบหรือว่าต่อเลย หรือว่าต่อเลย อย่าต่อเลยเนาะ ไม่ถือว่าต่อเลยได้อ่ะต่อเลยก็ได้เนาะครับ ข้อที่แปดสิบเอ็ดเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องพืชเนี่ยก็เลยตอบไปเลย ข้อใดผิดเกี่ยวกับการลำเลียงในพืช การลำเลียงในพืชนะครับ เขาถามว่าผิดเนาะ ข้อนี้ตอบซูโครส ซูโครส ลำเลียงในพืช อ่ะ ซูโครสเนี่ยครับ จะเป็นน้ำตาลที่พบในท่อลำเลียงของพืชใช่ไหม อันนี้ถูกต้องแล้วครับ แต่เขาบอกว่าซูโครสที่นำมาสร้างจากการสังเคราะห์แสง จะเคลื่อนที่ยังโฟลเอม ผ่านไปยัง companion cell companion cell นะครับ ไม่ได้เป็นตัวที่ส่งซูโครสนั่นเอง ซูโครสจะเข้าไปใน sieve tube member นั่นเองนะครับ ส่วนทิศทางการลำเลียงของโฟลเอมเนี่ยเกิดขึ้นได้ทั้งขึ้นและลง อันนี้ถูกต้องนะ เพราะว่ามันเกิดจากแรงดันรากใช่ไหม แล้วก็การคายน้ำใช่ไหม ทำให้พืชแบบมีการ ลำเลียงขึ้นและลง การลำเลียงน้ำตาลในโฟลเอมจะเกิดการสร้างไปยัง แหล่งรับเสมอ น้ำตาลในโฟลเอมนะครับ สร้างไปยังเอ่อสร้างจากแหล่งสร้างไปยังรับอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับอ่ะ การลำเลียงในโฟลเอมจะเกิดจากความแตกต่างของปริมาณน้ำตาลระหว่างแหล่งสร้างและแหล่งรับอืมถูกต้อง อันนี้ครับเป็นการเคลื่อนที่แบบ อะไรครับ จาก ต่ำไปสูงใช่ไหมออสโมทรงออสโมซิสการแพร่ต่างๆโอ้ก็เกี่ยวข้องเนาะ ข้อที่แปดสิบสองข้อใดผิดเกี่ยวกับสารอาหารของพืชตรงนี้เนี่ยวัดความรู้เรื่องเกี่ยวกับสารอาหารของพืชเนาะ แต่เขาถามว่าข้อใดผิด ข้อใดผิดอืม มาดูกันนะครับว่า แร่ธาตุของพืชนะครับที่พืชเนี่ยต้องการหลักๆเนี่ยคือกลุ่มของ Macronutrient ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับตรงนี้พืชต้องการมากก็คือกลุ่มของ C H O N P N P K ใบดอกผล C M G S นะครับ ส่วนพวกที่ต้องการเสริมเนี่ยหรือว่าไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะเป็นพวก B F E C U Z N M N M O C L N I มามาดูกัน ข้อนี้ข้อไหนขอผิด แคลเซียม C A C A อ่าเป็นอาหารรองต้องการมากก็ถูกอยู่ แมกนีเซียม M G M G อ่าเป็นรองต้องการมากอ่ะถูกอยู่ กรดกำมะถัน กำมะถันคืออะไรครับ กำมะถันนะครับเป็นกลุ่มของพวกเสริมใช่ไหมครับ อ่ะ พวกเสริมพวกนี้ไม่ได้เป็นอาหารหลักของพืชเนาะตรงนี้ก็เลยผิด ถ้าพืชขาดฟอสฟอรัสจะพบอาการเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วเนี่ยอันนี้ถูกต้องเลยนะครับ ฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสคือ P ตรงนี้จะทำเป็นใบดอกเป็นตัวของดอกใช่ไหม คาร์บอนไดออกไซด์ไฮโดรเจนออกซิเจน ซี เอช โอ อ่ะตรงนี้เป็นตัวหลักๆเลยนะครับตัวหลักๆความเร็วสูง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ถูกต้องเลยเนาะ อ่ะสำหรับ แร่ธาตุนะครับที่พืชต้องการเนี่ยที่มันไม่สามารถสร้างเองได้ก็คือ ก็คืออะไรครับ ไนโตรเจนเอง อันนี้เป็นความรู้เสริมเนาะจริงๆต้องทำคอร์สราคาแบบ หนึ่งพัน ล้านบาทประมาณนี้เอามาให้ความรู้ สำหรับไนโตรเจนนะครับ เป็นธาตุสารอาหารที่พืชต้องการเพราะว่า C H O N เนี่ย คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนเนี่ยออกซิเจนพืชเขาดึงออกจากในอากาศได้ใช่ไหมไฮโดรเจนนะครับก็ดึงออกจากอากาศได้คาร์บอนไดออกไซด์ก็ดึงออกจากอากาศได้แต่ไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยพืชนะครับต้องอาศัยแบคทีเรียที่อยู่ในดินนะครับช่วยในการตรึงไนโตรเจนออกมาแล้วพืชก็นำเอาไปใช้อ่ะ เราจะเห็นได้ว่า พืชนะครับ จะต้อง อาศัยแบคทีเรีย ซึ่งการที่เราเนี่ยไปมีการพรวนดินเนาะ ไปให้ปุ๋ยพวกนี้นะครับ ให้ปุ๋ยพืชเนี่ยเป็นการให้พวกจุลินทรีย์ พวกแบคทีเรียต่างๆที่อยู่ในดินเนี่ยครับ ให้อาหารมันแล้วก็พวกนี้จะเจริญเติบโตเยอะใช่ไหม พอเจริญเติบโตเยอะปุ๊บ มันก็ช่วยตรึงไนโตรเจนให้พืช และพืชก็เจริญเติบโตสูงขึ้นไปเองนะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ข้อที่ แปดสิบสาม อัตราการคายน้ำของพืชข้อใดสูงสุด ตรงนี้เนี่ยครับ เวลาที่เราพูดถึงการคายน้ำเนี่ย แสดงว่ามันจะต้องเกิดเพราะมันจะต้องเกิดร่วมกับอะไรครับ การสังเคราะห์แสงใช่ไหม การสังเคราะห์แสงนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือ ยิ่งมีความชื้นมากปุ๊บเกิดอะไรขึ้น การยิ่งมีความชื้นมาก ก็จะทำให้ มันสังเคราะห์แสงได้น้อย มันก็เลยคายน้ำน้อย ยิ่งมีความชื้นมาก ยิ่งมีความชื้นน้อย เออ ยิ่งมีความชื้นน้อย มันจะสังเคราะห์แสงมาก ยิ่งมีความชื้นมาก จะสังเคราะห์แสงน้อย แสดงว่าเวลาที่มันคายน้ำเนี่ยปึ๊บ อะไรเป็นอุปสรรค ความชื้นเป็นอุปสรรค อืม เวลาเป็น ที่มันคายน้ำความชื้นเป็นอุปสรรค หมายความว่าความชื้นที่เกิดจากอะไร ฝนตกก็มีโอกาส ลมหนาวมาก็มีโอกาสนะครับ แต่ถ้ามีลมมาพัดปึ๊บ ลมพัดเนี่ยหมายความว่าเอาความชื้นพวกนั้นไป แสดงว่าตอบข้อสี่นั่นเอง เพราะว่ามอสที่ขึ้นบนริมน้ำตก ริมน้ำตกนี่เป็นน้ำใช่ไหม ความชื้นก็สูง หญ้าที่ขึ้นตามหลังฝนตกใหม่ ฝนฝนตกใหม่ แสดงความชื้นก็สูง กล้วยไม้ในฟาร์มช่วงเช้าที่มีการแจ่มใส ช่วงเช้าแสดงว่า พืชเนี่ยมีการคาย จะเห็นว่าตอนเช้าๆนี่จะมีหมอกเยอะมาก แสดงว่ามันยังมีความชื้นอยู่เลยเนาะ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ อ่ะ แปดสิบห้า เอาไม่ถึง แปดสิบห้าเนาะ หลังจากนั้นจะเป็นระบบร่างกาย แปดสิบสี่ เมื่อลอกเนื้อเยื่อผิวของหัวหอมแดงบนสไลด์ ใส่สารน้ำตาลกลูโคสความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง พบว่าลักษณะของเนื้อเยื่อผิวใต้กล้องจุลทรรศน์ไม่แตกต่างจากเนื้อเยื่อที่อยู่ในน้ำกลั่น แสดงว่าเป็นสารละลายประเภทไหน อืม อืม เรามาดูกันเนาะ คำว่าปึ๊บมาสังเกตตรงนี้ครับ ปึ๊บไอ้ด้านบนเนี่ยสารละลายซูโครสไม่ต้องไม่ต้องหรอก แต่เขาบอกว่า ไม่แตกต่างจากที่อยู่ในน้ำกลั่น ไม่แตกต่างที่อยู่กับน้ำกลั่น แสดงว่ายังไงครับ แสดงว่าตัวของสารละลายน้ำตาลกลูโคสตัวนี้นะครับ ที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ไม่แตกต่างกับน้ำกลั่น แสดงว่ามันเท่ากันเลย มันความเข้มข้นมันประมาณพอๆกันเลย เราก็ต้องมาดูว่าน้ำกลั่นนี้เป็นสารประเภทไหน น้ำกลั่นนะครับ เป็น สารบริสุทธิ์ใช่ไหม น้ำกลั่นเนี่ยเป็นสาร สารสารละลายพวก hypotonic นั่นเอง ซึ่งพวก hypotonic เนี่ยจะเป็นกลุ่มพวกที่ทำให้เซลล์เต่งใช่ไหมครับ เวลาที่เราแช่อะไรก็ตามลงไปในน้ำกลั่นนานๆเนี่ย มันจะทำให้เกิดการออสโมซิสเข้านะครับ ออสโมซิสเข้า เพราะว่ามันมีความเข้มข้นต่ำปุ๊บเข้าไปยังความเข้มข้นสูงปุ๊บทำให้สิ่งที่แช่ไว้ในน้ำกลั่นเนี่ยมีขนาดที่เต่งใหญ่ขึ้นใช่ไหมทำให้ตัวนี้นะครับ ตัวที่ความสารละลายกลูโคสเนี่ย ไม่ต่างจากน้ำกลั่น น้ำกลั่นเป็น hypotonic แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องเป็น hypotonic นั่นเอง ข้อที่แปดสิบห้านำชิ้นมันฝรั่งแช่ลงในน้ำกลั่นเป็นเวลา สอง ชั่วโมง น้ำหนักจะเป็นยังไง อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ว่าน้ำกลั่นเป็น hypotonic hypotonic มีความเข้มข้นต่ำ น้ำน้ำเนี่ยจะออสโมซิสจากความเข้มข้นต่ำไปยังความเข้มข้นสูง แสดงว่าพอเราที่เอา นำมันฝรั่งเนี่ยแช่เข้าไปนี่คือบีเกอร์ เอามันฝรั่งแช่เข้าไปปุ๊บ มันฝรั่งในความเข้มข้นสูงกว่า ส่วนน้ำกลั่นความเข้มข้นต่ำกว่า แสดงว่าความเข้มข้นต่ำต้องเคลื่อนที่เข้าหาความเข้มข้นสูง ออสโมซิสเข้าทำให้มันฝรั่งเนี่ยพอเอามาชั่งใหม่ปุ๊บน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าน้ำเนี่ยเข้าไป แสดงว่าน้ำหนักมันต้องเพิ่มขึ้น เพราะว่าน้ำเข้าไปสู่มันฝรั่งนั่นเอง จบ จบแล้วเดี๋ยวมาต่อกันระบบระบบ สืบพันธุ์เนาะ